สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey นะครับ กับช่วง WarpPoints เปิดจุดวาร์ปทราบจุดเที่ยวนะครับผมตามคอนเซปต์เดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปหากิจกรรมทำไปหาอะไรเล่นกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาไปฝึกวิชานินจากัน นี่นี่นี่ ล้อเล่นนะครับผม วันนี้เราจะพาไปเล่น Parkour กันนะครับ Parkour คืออะไร เป็นกีฬาที่มาจากฝรั่งเศสนะครับ เป็นกีฬาที่จะต้องใช้ทักษะร่างกายเนี่ยในการก้าวผ่านวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ พูดงี้อาจจะนึกไม่ออกกันเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกว่า Freerunning เนี่ยคิดว่าหลายๆคนคงจะร้องอ๋อกัน แต่ Freerunning เนี่ยความจริงก็คือแตกยอดมาจาก Parkour อีกทีนะ คือตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางแบบนี้เล่นกับเพื่อนประจำเลย จินตนาการว่าตัวเองอ่ะอยู่ในเกมผ่านด่านที่เคยเล่น โหนบาร์เดินทรงตัวบนบาร์วิ่งสวนสไลเดอร์ ปีนกำแพง ต้นไม้หลังคาบ้านก็ปีนมาแล้ว คือเป็นเด็กซนมากว่างั้น ชาติที่แล้วเกิดเป็นลิง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนจะรื้อฟื้นความทรงจำวัยเด็กใหม่อีกครั้ง มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะฟิตสู้กับตอนเด็กได้ไหมออกเดินทางกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ The Movement Playground แล้วนะครับผม ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีของเล่นมากมายเลย The Movement Playground มี 2 สาขานะครับ คือที่นี่ที่สุขุมวิทกับอีกสาขาหนึ่งที่บางนานะครับผม สามารถจะเช็คตารางเรียนได้นะครับจากบนเว็บไซต์แล้วบนเพจนะครับผม ซึ่งใครไม่เคยเรียนมาก่อนหรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็สามารถเข้าคอร์สได้เลยนะไม่มีปัญหาเลย เพราะเขาจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย แล้วแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเรานะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับ เราแนะนำแอปแอปนึง มันชื่อว่า ClassPass นะครับผมเป็นแอปสำหรับออกกำลังกายนะครับกับมีพวก Fitness สปากิจกรรมอะไรแบบเนี้ยสามารถจองได้ด้วยการใช้เครดิตนะ จะมี discount เครดิตให้ด้วย ซึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยเขาจะมีทดลองฟรี 14 วันนะ และให้เครดิต 15 เครดิต คุ้มมากๆ ไปลองกันได้นะ จะบอกว่าที่เนี่ยเราเคยมาเล่นแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอ่ะมันติดใจมากเลยอ่ะเราก็เลยอยากจะมาแนะนำก่อนที่จะไปดูกิจกรรมวันนี้กันเราวาร์ปกลับไปดูครั้งที่เรามาเล่นก่อนหน้านี้ดีกว่าว่าเป็นยังไง วันนี้เราอยู่กับเกียร์ตรงคนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือวันนี้มาก่อนไม่ได้ลำไย
ถูกล่อลวงมา
ถูกล่อลวงมาใช่ เพราะว่าเราลากเพื่อนมาทำกิจกรรม adventure กันอีกแล้วนะวันนี้ครับ ฝึกวิชานินจากัน กำลังรอเวลาเล่นอยู่นะครับ ทำอะไรครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนรองเท้านะครับ ผู้ที่มีมัน ลื่นไป ต้องแบบนี้ บอกว่ารองเท้าเนี่ยควรพื้นไม่หนามากนะจะได้เคลื่อนไหวสะดวกแล้วก็ควรที่จะมีดอกยางเป็นยาง จะได้ไม่ลื่นล้มเปลี่ยนแล้วนี่คือชีวิตเปลี่ยนมากเลย โฟแพ็คใครครับเนี่ย
ดู
โอ้ให้ดูนะโอ้รุนแรงมากโอ้โอ้ตายแล้ว
โดนล่อลวงมาทำร้ายครับ
ครับได้ข่าวว่าเต็มใจมา
โดนข่มเหงข่มขืนทางจิตใจ
บ้า
ลากมาทำร้าย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิชานินจาคลาสแรกของพวกเรา
มันเหนื่อยเหลือเกินมันใช้พลังงานเยอะเกินไป
งงแงงงแงทุก Trip เลยสนุกมากครับสนุกมากครับแต่ตอนนี้รู้สึกได้เลยว่าร่างกายตัวเองเนี่ยแก่มากยืดเส้นนี่ก็แบบปวดไปทั้งตัว
ดูคลิปวิ่งหนีซอมบี้ใน YouTube อ่ะแล้วก็ว่าจะไปวิ่งหนีซอมบี้แบบนั้น
นี่คือเป็นแรงบันดาลใจของเขาแล้วเขาคิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีซอมบี้บุกโลกนี้นี่เป็นเหตุผลที่เขามาด้วยในวันนี้แต่ดูท่าแล้วไม่น่าหนีรอด
ที่วิ่งวิ่งอยู่ก็คือเป็นหนึ่งในที่วิ่งวิ่งอยู่แหละแต่คือวิ่งไล่กินคนอื่น
แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่สงสัยจะต้องมาอีกรอบนึงนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรอีกเหรอ
มันยังมีเครื่องเล่นเยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวต้องแบบ ขอเวลามาคลาสอื่น โอเคครับผมวันนี้เราแบบมี skill มากขึ้นนะมีประสบการณ์มากขึ้นวันนี้เราจะต้องมาเจ๋งแน่นอนแต่สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับจะบอกว่าเรามาฟรีละเขามีกิจกรรม MPG Challenge นะครับผมฟรี2ชั่วโมงเต็มนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยลองมาก่อนนะครับแล้วก็อยากจะมาทดสอบดูว่าเฮ้ยตัวเองเหมาะไหมเฮ้ยตัวเองแบบพอใช้ได้หรือเปล่าและทักษะของตัวเองอยู่เลเวลไหนวันนี้มาลองกันได้ครับอ่ะเราไปดูกิจกรรมวันนี้กัน
สำหรับกิจกรรม MPG Challenge นะครับ ผู้เข้าร่วมทุกคนจะถูกแบ่งกลุ่มไปตามฐานต่างๆ ซึ่งแตกต่างจากคลาสปกติที่ต้องฝ่าสิ่งกีดขวางเป็นด่านยาวๆ นั่นก็เพราะจุดประสงค์ของอีเวนต์นี้คือการทดสอบ skill แต่ละอย่างของเราไปเลยว่า อะไรที่เราทำได้บ้างไม่ได้บ้าง โดยฐานทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น 3 หมวดใหญ่ๆ คือหมวดทดสอบ skill ทั้ง skill การทรงตัว การกระโดด การเคลื่อนไหวผ่านสิ่งกีดขวาง หมวด Challenge ที่แต่ละฐานจะแบ่งความยากออกเป็น 3 ระดับให้เลือกทดสอบตัวเอง ปิดท้ายด้วยหมวดสมรรถภาพร่างกาย ที่เน้นความแข็งแรงล้วนๆเลย
โอ้ เฮ้ย เหมือนในเกมเลยว่ะ น่าสนุก
มัน กำลังแข่งเขาเยอะ น้องคนนี้เขากำลังแข่งเขาเยอะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐาน physical นะครับ จุดอ่อนของ Six Sense เลย
เมื่อครบทุกฐานแล้วผู้เล่นทุกคนก็จะถูกแบ่งกลุ่มอีกครั้งเพื่อทดสอบกิจกรรมสุดท้ายกัน นั่นคือ Group Challenge ก็จะมีด่านมาให้พวกเราฝ่าอีกนั่นแหละ แต่ครั้งนี้จะมีกฎว่าคนในทีมจะต้องช่วยกันยังไงก็ได้ ให้สุดท้ายแล้วทุกคนผ่านไปด้วยกันได้หมด และก็ได้เวลาสรุปคะแนนกันแล้ว แต่ที่เห็นเมื่อกี้คงรู้แล้วนะครับว่า Six Sense เป็นตัวละครสาย skill ไม่ใช่สายพละกำลัง ต้องขอบคุณอีเวนต์นี้เลยที่ทำให้เราได้เห็นชัดๆ ว่าตัวเองถนัดแบบไหน สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพจ The Movement Playground หรือแอดไลน์ Official เพื่อติดตามข่าวสารกันนะครับ พิเศษสุดสำหรับช่วงนี้เพื่อฉลองเปิดสาขาใหม่ที่บางนา เขาให้เล่นฟรีที่บางนาได้ตลอดเดือนเมษาเลยนะ และเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าใครอยากจะเรียนแบบ private group เขาก็เปิดให้จองได้ด้วยนะ
เสร็จแล้วนะครับผมกับกิจกรรม MPG Challenge วันนี้เหนื่อยมาก หน้าแดงหมดแล้วเนี่ยแบบผมเผา นี่ต้องบอกก่อนนะว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ชอบออกกำลังกายนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าเบื่อการทำอะไรอยู่กับที่อะไรเงี้ยนี่คือความรู้สึกส่วนตัวนะแต่เป็นคนชอบทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วแบบปีนผานู่นนั่นนี่มันก็เลยทำให้ที่เนี่ยตอบโจทย์เรามากเลยอะเพราะว่าเหมือนได้ออกกำลังกายด้วยฝึกทักษะด้วยแล้วก็ได้ความสนุกไปด้วยมันท้าทายความสามารถตัวเองมากๆแล้วก็ทำให้เรานึกถึงแบบตอนเด็กๆที่แบบเล่นเกมผ่านด่านกับเพื่อนในแบบสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยกระโดดไปกระโดดมาก็สำหรับใครที่สนใจนะครับถ้าจะมาที่สาขาสุขุมวิทนะนั่งมาได้เลยที่ BTS พระโขนงแล้วก็เดินอีกแป๊บเดียวเข้าซอยมาก็ถึงเลยสำหรับวันนี้ ขอ จบเพียงเท่านี้ก็ขออนุญาตไปเติมพลังงานก่อนไม่ไหวแล้วครั้งหน้านะครับเราจะพาไปเล่นที่ไหนไปทำกิจกรรมอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพจกดซับช่องด้วยนะครับผมเราจะพาไปเที่ยวกันอีกบ๊ายบาย